สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 18 นาฬิกา 21 กุมภาพันธ์ 2569 ครับวันนี้มาเตือนครับระวังพายุฤดูร้อนฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับจะได้เข้าใจเรื่องนี้อย่างถูกต้องและ จะได้รู้ว่าระวังอะไรระวังยังไงครับ สำหรับประเทศไทยนะครับจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการก็คือวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ และฤดูร้อนนี้จะไปสิ้นสุดในกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ทีนี้พอเข้าสู่ฤดูร้อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ อากาศร้อนนะครับ ก็ระวังเป็นลมแดดด้วยนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้สูงอายุที่อายุมากๆนะครับก็ระมัดระวังเรื่องอากาศร้อนโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาเมษานะครับก็จะร้อนนะครับ ทีนี้นอกจาก ระวังเรื่องอากาศร้อนแล้ว พอเข้าสู่ฤดูร้อนนี่ พายุฤดูร้อนก็จะมานะ โดยเฉพาะดูข่าวทางสื่อต่างๆนี่เมื่อวานนี้วันที่ 20 กุมภานะเมื่อวานนี้วันที่ 21 ก็มีข่าวทางสื่อทีวีโทรทัศน์จานดาวเทียมออกข่าวแล้วว่า มีบางพื้นที่ได้รับ ผลกระทบจากพายุฤดูร้อนแล้วนะครับบ้านเรือนเสียหายหลายร้อยหลังทำนองนี้นะครับ ซึ่งพายุฤดูร้อนเนี่ยมันจะแตกต่าง จากพายุฤดูฝนนะครับ ซึ่งพายุฤดูฝนเนี่ยเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนนะครับมันจะเป็นพายุที่มาจากทะเล แล้วก็มาปกคลุมพื้นที่พอพายุมีอิทธิพลปกคลุมพื้นที่ใดฝนก็จะตกเป็นบริเวณกว้างฟ้ามืดครึ้มฝนตกลินฝนตกนานอันนั้นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอันนั้นกรณีพายุในช่วงฤดูฝน มันจะมีพายุดีเปรสชันพายุโซนร้อนอะไรมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับช่วงนั้น แต่พายุฤดูร้อนมันจะแตกต่างกันกับพายุฤดูฝนแบบนั้น เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยพายุฤดูร้อนมันจะเกิดเป็นแห่งๆครับ แล้วก็มีความแรงมีความค่อยต่างกันเช่นหมู่บ้านติดๆกันนี่ห่างกัน 2-3 กิโลนี่หมู่บ้านหนึ่งหลังคาเรือนปลิวไปหลายสิบหลังทำนองนี้อีกหมู่บ้านใกล้ๆกันห่างกันไป 3-4 กิโลแค่ลมฝนเล็กน้อยนะครับ ไม่มีอะไรเป็นแบบนี้นะครับพายุฤดูร้อน ซึ่งลักษณะของพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นนี่ฝนจะตกไม่นานตกไม่มากครับ ตกพออากาศเย็นนี่แหละ แต่สิ่งที่มันแรงก็คือลมกระโชกแรง บางพื้นที่จะมีลูกเห็บตกฟัาร้อง ฟ้าผ่าด้วยก็อันตรายนะครับอันตรายของพายุฤดูร้อนมันจะมาจากความแรงของลมกระโชกแรงทำให้เกิดทรัพย์สินบ้านเรือนเสียหายได้นะครับแล้วก็ ชีวิตก็เป็นอันตรายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาเขาจึงออกประกาศเตือนมาแล้ววันนี้ วันที่ 21 กุมภาพันธ์นี่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่ 2 แล้วเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับเขาบอกว่าจะมี ผลกระทบวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับพายุฤดูร้อนนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศมาแล้วนะครับเตือนให้ระวัง 23 ถึง 25 พายุฤดูร้อนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยนะครับ ระมัดระวังพายุฤดูร้อนช่วงนี้ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในวันที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยเป็นบางพื้นที่บางแห่งบางแห่งหนักบางแห่งค่อยเนี่ยนะครับ ในช่วง 23 ถึง 25 แต่ว่าก่อนวันที่ 23 ก็เกิดได้นะครับเช่นเมื่อวานนี้กับวันนี้ก็เกิดบางพื้นที่แล้วพรุ่งนี้ก็เกิดพายุฤดูร้อนได้ก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับและหลังวันที่ 25 ก็เกิดได้นะ แต่ในช่วง 23 ถึง 25 เนี่ยจะมีหลายพื้นที่ได้รับอิทธิพลจากการเกิดพายุฤดูร้อนครั้งนี้ เพราะว่าพายุฤดูร้อนมันจะเกิดมาจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมลงมาปกคลุม ตอนบนของประเทศไทย บวกกับอากาศมันร้อน อากาศมันเริ่มร้อนทีนี้มันร้อนมากแล้วตอนนี้มันร้อนกลางวันมันร้อนมันก็ปะทะกันทำให้เกิดพายุฤดูร้อน ที่ใดเกิดแรงก็ฝน ลูกเห็บตกมีลมกระโชกแรงเกิดความเสียหายนะ ที่ใด ไม่ตกแรงก็มีลมบ้างฝนตกเล็กน้อยทำนองนี้ครับนี่พายุฤดูร้อนพายุฤดูร้อนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เตือนกันไว้นะครับ23 ถึง 25ระมัดระวังพายุฤดูร้อนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับเขาบอกว่าให้ระมัดระวัง วิธีระมัดระวังให้ตัวเองปลอดภัยจากอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฟัาร้อง ฟ้าผ่าบางพื้นที่มีลูกเห็บตกอะไรประมาณนี้นะครับ คืออย่าอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง อย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งทำนองนี้ครับ เอาทำไมไม่ให้อยู่ใกล้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงคือถ้าลมกระโชกแรงมาเนี่ยมันอันตรายถ้าพัดป้ายโฆษณา ล้มหักอะไรประมาณนี้ปลิวมามันก็จะอันตรายต่อผู้คนที่ไปอยู่ใกล้นะครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ให้ไม่ให้ไปอยู่ต้นไม้ โค่นล้มทับได้นะครับกลางแจ้งในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนอง นะครับทำไมไม่ให้ไปอยู่กลางแจ้งเพราะตัวนี้มันจะเกิดฟ้าผ่าได้นะครับใครไปอยู่กลางแจ้งมีโอกาสโดนฟ้าผ่าในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองให้เขาให้เข้าไปอยู่ในบ้านนะครับ ก็ แนะนำกันอย่างนี้นะครับให้ระมัดระวังพายุฤดูร้อนในช่วง 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2569 ครับเอาละครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกท่านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ